สวัสดีครับพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีเช่นเคยครับวันนี้ก็แน่นอนครับมีล้อมือสองเป็นขอบสิบแปดล้วนๆเลยมีทั้งล้อเดิมล้อซิ่งนะครับส่วนจะเป็นลายไหนแล้วก็รายละเอียดล้อยางเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตามผมมาดูนะเออชุดแรกเนี่ยเป็นล้อถอดจาก Fortuner ครับล้อแท้นะขอบสิบแปด หกรู หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ดอ่าวงแรกเป็นไงเอ่ยตากล้องมาดูสิล้อสวยนะวงที่หนึ่งสวยครับอ่าวงที่สองมีรอยไหมดูสิสวยนะ วงที่สามครับ อ้าวสวยครับไม่มีรอยนะครับวงที่สี่เป็นไง อ่าโอ้โหล้อเดิมๆสวยจริงๆนะแล้วก็ยางเป็นดันลอปนะครับขนาดเท่าไหร่เอ่ยสองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปดนะเออยางปียี่สิบเอ็ดนะครับนี่นี่นี่ยางปียี่สิบเอ็ดเลยนะดอกยางทั้งสี่เส้นนะครับไม่มีกินข้างแต่ว่ามีสึกตามการใช้งานนะเดี๋ยวเรามาดูหน่อยสภาพเป็นไงเส้นที่หนึ่งนะปียี่สิบเอ็ดนะอ่าพอได้นะครับโอ้ก็ถือว่าโอเคเลยนะเส้นที่สองเป็นไงครับ อ้าวได้อยู่ครับเส้นที่สาม อ่าโอ้สวยอยู่เด้อนะเส้นที่สี่ครับเส้นที่สี่เออสวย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 อ่ะเป็นไง อ่าได้อยู่ครับเนาะชุดนี้ก็เอาไปถูกๆเลยครับเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะครับโอ้โหว้าวว้าวว้าว หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับชุดนี้ต่างจังหวัดจะส่งให้ฟรีนะถ้ามีเทิร์นราคาลงอีกอ่าเดี๋ยวตามต่อตามต่ออีกหนึ่งชุดนะเออล้อที่สามสิบเจ็ดนะตัวนี้เป็นล้อเดิมทีเป็นสีน้ำตาลนะอันนี้ผมเอาไปทำสีให้แล้วนะเออไปทำสีให้แล้วนะหกรูร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ดนะครับ เก้าจุดห้า ทั้งสี่ล้อเลยนะเออ เก้าจุดห้า ทั้งสี่ล้อเลยนะครับนี่คู่หน้าคู่หลังนะเออล้อเหมือนใหม่เลยเดิมทีสีน้ำตาลแล้วก็ไปทำสีเทากันนะติดสติกเกอร์ให้ด้วยครับโอ้โหแบบยังรอทุกคนนะไม่มีซ่อมไม่มีดุ้งครับเดิมๆเน้นแค่ว่าทำสีเฉยนะส่วนยางเป็นบิโตนนะยางแถมนะ บิโตนขนาดยางเท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวดูหน่อยด้านหน้าสองห้าห้า หกสิบ อาร์ สิบแปดนะยางปีสิบเก้านะครับนะสิบเก้าทั้งชุดเลยนะเออสิบเก้าทั้งชุดเลยเออสองห้าห้า หกสิบ สิบแปดทั้งสี่เส้นเลยนะครับยางเป็นปีสิบเก้าดอกยางก็ถือว่าสวยนะก็พร้อมใช้งานนะมาดูหน่อยมาดูดอกยางนะให้ดูทั้งสี่เส้นเลยปีสิบเก้านะสองห้าห้า หกสิบ สิบแปดอ่ะเส้นที่หนึ่งโอเคเส้นที่สองเป็นไง เออได้อยู่นะเออสวยสวยเส้นที่สาม สวยนะครับดูเส้นที่สี่หน่อยเออเส้นที่สี่เส้นที่สี่นะเออเส้นที่สี่ อ้าวสวยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าสวยจริงๆนะก็ชุดนี้เอาไปนะถูกๆเลยครับเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทอีกแล้วนะครับท่านชุดละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทตจวจะส่งให้พี่ถ้ามีเทิร์นราคาลงอีกนะเดี๋ยวต่ออีกหนึ่งชุดนี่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 ทุกคนนะ อาร์ พี วัน หกรู หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ดนะเก้าครึ่งด้านหน้าสิบครึ่งด้านหลังล้อมีรอยนิดๆหน่อยๆตามการใช้งานโดยสภาพโดยรวมก็ถือว่ายังสวยนะแทบจะไม่มีรอยเลยนะนิดเดียวนะนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองเท่านี้เองแล้วกล้องมาดูหน่อยสิ อ่ะ มีคู่หลังนิดเดียวเท่านี้เองนะครับนี่เท่าขี้เล็บเองนะเท่านี้เองบอกเลยว่าจิ๊บจอยมากสำหรับรอยแค่นี้นะเออไม่ต้องซีเรียสครับมือสองนะส่วนยางคู่หน้าเป็นบิดโตนอ่าบิดโตนทั้งคู่นะ ขนาดยางเท่าไหร่เอ่ย ด้านหน้าจะเป็นสองห้าห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะยางปีสิบแปดนะครับคู่หน้านะอ่าเดี๋ยวดูดอกยางหน่อยสิคู่หน้าคู่หลังคนละขนาดกันนิดนึงนะฮะต่างกันแค่ความกว้างนะนี่ปีสิบแปดอ่าดอกยางถือว่าโอเคพอได้นะสองห้า หกสิบ สิบแปด Bridgestone เส้นที่หนึ่งเส้นที่สองคู่หน้าเป็นไงเอ่ย อ้าวก็ถือว่าพอได้นะครับอ่า Bridgestone เหมือนกันส่วนด้านหลัง สิบจุดห้า นะล้อ สิบจุดห้า ยางเป็น Bridgestone เหมือนกันครับสองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ตัวนี้ขนาดอ่าหน้ายางจะกว้างขึ้นมานิดนึงนะ คู่หลังเป็นปียี่สิบนะนี่นี่คู่หลังปียี่สิบคู่หน้าปีสิบแปดคู่หลังปียี่สิบดอกยางเป็นไงคู่หลัง อ้าวสวยนะคู่หลังก็สวยนะครับนี่เส้นที่สี่เป็นไงสวยไหมดูดูเส้นที่สี่หน่อยนะ อ้าวเส้นที่สี่ก็ได้นะครับทุกคนนะโอ้ชุดนี้เอาไปถูกๆเลยครับคุณลูกค้านะคืนกำไรให้ลูกค้าครับ turn มาเท่าไหร่เอาไปเท่านั้นเลย หนึ่งหมื่น บาทถ้วนนะครับทุกคนนะโอ้โหว้าวว้าวว้าวหนึ่งหมื่น บาทถ้วนถ้วนต่างจังหวัดจัดส่งให้ฟรีนะมี turn ราคาลงอีกบัตรเครดิตรับทุกธนาคารนะบอกเลยว่าเครดิตการส่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับฝากไว้ด้วยนะก้องล้อซิ่งชลบุรีนะ หนึ่งหมื่น หมื่นสอง หมื่นสอง ครับบอกไว้เลยว่าโคตรถูกราคานี้นะฝากก้องล้อซิ่งชลบุรีด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผม